คำคุณศัพท์เกาหลีที่น่าสนใจนะคะคำแรกคือคำว่า 똑똑해요 똑똑해요 ก็คือฉลาดค่ะ อันนี้เนี่ยเวลาที่คนเกาหลีนะคะเขาจะชอบคนที่เรียนเก่ง แล้วเขาก็จะมองว่าคนคนนั้นเนี่ย똑똑해요 คือหัวดีนะคะคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า 착해요 착해요 คือคนนิสัยดีแบบนางเอกอะค่ะนิสัยแบบนางเอกพระเอกเนี่ยค่ะ 착해요 ไม่เป็นร้ายกับคนอื่น อันนี้นะคะเรียกว่า 착해요 อันนี้คนเกาหลีก็ชอบค่ะ ชอบคน 착해요 คำว่า 도도해요 도도해요 คือหยิ่งผยองค่ะ อันนี้อย่าเป็นนะคะหยิ่งผยอง 도도해요 친절해요 친절해요 แปลว่าใจดีมากเลย คืออะไรที่แบบอืมใจดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ 친절해요 อันนี้ไว้ชมคนที่ใจดีกับเราได้นะคะ 친절하세요 아주 친절하세요 ลองไปพูดดูนะคะ 아주 친절하세요 แปลว่าใจดีจังเลยค่ะ แล้วก็따뜻해요 너무 따뜻해요 คือเป็นคนที่หัวใจที่แบบอบอุ่นมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเรียกว่า따뜻해요 따뜻해요 แปลว่าอบอุ่น แปลว่าอุ่นที่ใช้กับอาหารก็ได้อาหารที่อุ่นนะคะ หรือว่านิสัยของคนที่อุ่นอบอุ่นเนี่ยค่ะ 따뜻해요.